السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูนุจะมาสอนเด็กๆอ่านสระอูนะคะ ที่มีตัวสะกด เด็กๆหยิบหนังสืออ่านขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเปิดหน้าสระอูที่มีตัวสะกดนะคะ ด้านล่าง ต่อจากเมื่อวานนะคะเด็กๆ เรามาอ่านพร้อมๆกันนะคะ ฝึกอ่านสระอู ถออูถู ขออาขา ถูขา ปอลออาปา ทออูทู ปาทู ขอมออาหมา จออูจู หมาจู ถออูถู ขออาขา ถูขา รออารา หออูหู ราหู รออูรู หออูหู รูหู รออูรู ปออูปู รูปู ดออูดู ดออีดี ดูดี ดออีดี งออูงู ดีงู ปออูปู นออานา ปูนา หออูหู ลออาลา หูลา ตออาตา ชออูชู ตาชู คออูคู นออานา คูนา บออูบู ดออูดู บูดู ปอลออาปา ทออูทู ปาทู เด็กๆอย่าลืมนะคะ เมื่อเด็กๆอ่านเสร็จแล้ว ให้หม่าม้าป๊าป๊าเซ็นด้านล่างให้คุณครูด้วยนะคะ ครูนุขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ บ๊ายบายค่ะ